ถุงเท่าไหร่ตา
ผมโล120 บาท
120เอากี่ถุงครับ โอ้ น่ากินอ่ะ ลูกตาล เอาหมดเลยครับ
เอาหมดเลยไหม
พี่เอาอะไร
เอาหมดเลยป่ะครับ
พี่เอาลูกตาลเหรอ ถ้าใส่ถุงเลยเดี๋ยวผมไม่ต้องจ่ายตังค์เดี๋ยวผมซื้อให้
ครับขอบคุณครับ
ครับ พี่เอากี่ถุง
ผมเดียวครับ
เอาถุงเดียวเอาคนบ้านไหน
คนขอนแก่นครับ
คนขอนแก่น ว่าต้องจ่ายตังค์ครับเดี๋ยวผมจ่าย
สวัสดีครับไปแล้วครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ มาอุดหนุนคุณตานะครับ เอาตังค์ให้หน่อย ลูกตาลถุงละ120อุดหนุนคนทำมาหากินครับ น้ำตาลสดยังไงตา3 ขวด50บอกคนรถมายกเลย หากินยากนะเนี่ยอันเนี้ย
ใช่
หากินยาก แล้วตาเก็บมาจากไหน
ผมมาจากนครนายกครับ
อ๋อ แล้วก็มาผ่าเองเหรอ
ครับ
120ครับถูกแล้ว
8
แปด ใส่เลยครับ
วันนี้ตาลตึง
ครับ
ตาลมันแข็ง
อ๋ออันนี้มันแข็ง
ครับครับ
ก็คือ
มันแข็งอ่ะ
อ๋อ
เอาไปเชื่อมได้
เอาไหมเอา เอาตา
เอาเหรอตาลถุงละ70 บาท
ครับ เขาเรียกลูกตาลเหรอตา
ครับผม
ลูกตาล ตาชื่ออะไร
ชื่อวิทย์ครับ
ตาวิทย์นะครับคุณตาวิทย์นะ
ครับ
อุดหนุนนะครับ ตาล
อยู่นครนายก
อยู่นครนายก
ครับผม
มีอันนี้นะอ่ะ
อันนี้คุณตรวจครับ
เอาทั้งหมดอ่ะตาเหมาตาแล้วเนี่ย
ครับ แถมให้เลย
เออ แม่ ตานับแล้วเนาะ
อันนี้นะถุงละ100ครับ
โอเค แต่ว่าพอขายได้ใช่ไหมครับ แสดงว่าหกขวด
ครับ
6 ขวดร้อย6 ขวดร้อย หรือว่าในรถเพราะว่าหกขวด เยอะไม่ตาย
เยอะเหมือนกันครับ
อ่า วันนี้มันก็ หก เดี๋ยวเขากินมันได้หน่อย ตาล
อร่อยนะ ยิ่งแช่ยิ่งอร่อย
ยิ่งแช่ยิ่งอร่อย อ่า โอเค ครับ
ท่านอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
อ๋อผ่านมาจะไปทำงานตา
อ๋อ
ใช่อยู่กรุงเทพนี่แหละครับ พอดีเอาไปฝากยาฝากเลย ครับผมด้วย หมดใช่ไหมตา ขวด ถุงละ
หมดนะครับ
หมดแล้ว เอาให้หมด เห็นคนทำมาหากินแล้วอุดหนุนเวลามาอุดหนุนมันชื่นใจนะพี่
ดี
ครบพอดีไหม
ครบพอดีครับ
อันนั้นหลานเหรอตา
ครับหลานขายช่วย ธรรมดาลูกสาวมานั่งขายตรงเนี้ย
อ๋อคุณตาขายอยู่กับหลาน
ครับ
แล้วใครเป็นคนผ่าลูกตาล
อ๋อผมกับหลานนี่นะครับสองคน
อ๋อ
ผมรู้จังใจดีอย่างนี้
เท่าไหร่ครับตา
ไม่รู้ลืมแล้วอันนี้กี่ถุงไม่รู้
นั้นกี่ถุง
ตา ลอ่อนแปดถุง
อ่า
แล้วก็ตาลแก่มัน200 บาทพอดี
อ่า
แล้วก็อันนี้กี่ถุงหรือแปดถุงเหรอ
อ่า
เนี่ยกี่ถุงครับ กี่ถุงอ่ะ8 ถุง 800อันนั้น ถุงละ8 โลถุงละ120 บาท แปด 8 2 16 8 ถึง 8 2 16 960
ทั้งหมด
960แล้วก็ได้อีก200 960แต่
1,160 1,160ตา1,100ตาวันหนึ่งขายได้เยอะไหม
ประมาณ 2-3 พัน
2-3 พันกำไรเยอะไหม
ครับ ก็ได้พันกว่าบาท
1,000 กว่าบาท
ครับ
วันนี้ขายหมดแล้วนะ
หมดแล้วครับ
เป็นกำลังใจให้ตา
โอ้
5,000
ครับผมใจดีนะ
เอาอุดหนุนตาเนาะอายุเท่าไหร่ปีนี้
67 68
67แล้ว วันนี้มาอุดหนุนคุณตานะครับนะ เป็นกำลังใจให้
ใจดีหนูเจริญเจริญ
ได้ ต่อทุนชีวิตคุณตา
ครับครับให้เจริญเจริญลูกให้เจริญเจริญให้ร่ำรวยให้อายุยั่งยืน
ไว้ต่อ ครับ ครับ
อยู่นานๆนอนต้องไป
เคยเจอแบบนี้ไหมตา
ไม่มีในชีวิตอายุ67 68ไม่มีเลย
ไม่เคยเจอเลย
ไม่เคยเจอเลยลูก
ว
ไม่เคยั
นนี้ได้มาเป็นกำลังใจให้คุณตานะครับก็อยากจะให้คุณตาสุขภาพแข็งแรง
ครับ ครับครับขอบคุณมาก
อันนั้นหลาน
ครับ
อันนี้แล้ว หลานอายุเท่าไหร่อ่ะ
มัน30 กว่ามั้ง
30
30 กว่า
สู้ๆนะ เหนื่อยไหม โอ้โหเหงื่อโซกเลย สู้ๆวันนี้มาอุดหนุนคุณตาเป็นกำลังใจให้คุณตาพี่ชื่ออะไร
นะ โอ้
พี่นง พี่นง ขายที่นี่นานยังเนี่ย
เพิ่งมาช่วยลุงแกปีนี้ครับ
อ๋อเพิ่งมาช่วย
ครับ
อ๋อ
โอ้
สู้ๆนะ
ครับผม
โอ้โห
ท่าน
ผมจะร้อนมาก
ใจดีอย่างโอ้โห
ใจดี พี่ดีใจดีเลย เคยได้แบบนี้มาก่อน ไม่เคยได้ สู้
โอ้หายาก
ๆหายาก
เกิดมาอายุ60 กว่าจะ70เริ่มเพิ่งมาเจอนี่ครับ
นะครับ
ในชีวิตเพิ่งมาเจอ
แล้วตาพักที่ไหนเนี่ย
อ๋อผมอยู่นครนายก ไปกลับครับ
อ๋อ ไปกลับ
เช้าเย็นเช้าเย็นไปกลับ
วันนี้ได้กลับแล้วนะ
ครับครับขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยดีใจมากเลย
ขอบคุณนะครับตาขอบคุณนะ ไปแล้วนะสู้ๆครับตา
ครับครับโชคดีขอบคุณทุกคนลูก
เป็นกำลังใจให้คนสู้ชีวิตครับตา
อายุมั่นขวัญยืน อายุมั่นขวัญยืนลูก
น่ารักขอบคุณนะครับไปแล้วตา
แล้วให้ปลอดภัย
ครับ
ครับครับ